สวัสดีครับผมชื่อพสิทธิ์นะครับอายุ15ปีนะครับเวลาว่างผมชอบเล่นโทรศัพท์ครับแล้วก็ชอบคุยกับเพื่อนด้วยครับโตขึ้นผมอยากเป็นหมอฟันครับ
หนูชื่อเนยค่ะ อายุ 13 ปี เวลาว่างหนูชอบอ่านหนังสือค่ะ แล้วความฝันของหนู หนูอยากเป็นทนายค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อซันครับ แล้วก็อายุ 15 ปีฮะ เวลาว่างชอบเล่นบาสเล่นเกมครับ แล้วก็มีเรียนพิเศษจีนด้วยครับ ชอบอ่านหนังสือจีนอ่านนิยายจีนครับ โตไปอยากเป็นทูตจีนครับ
หนูชื่อพอดค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ เวลาว่างหนูชอบฟังเพลงแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ โตขึ้นหนูก็เลยอยากเป็นไกด์ค่ะ
ผมชื่อดาวพุธครับ อายุ6 ขวบผมชอบเล่นฟุตบอลครับ ชอบ BNK
โตขึ้นอยากเป็นทหารครับ
โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอกับ BNK ค่ะ
บริษัท Mayflower ประเทศไทยจำกัด ก็เป็นบริษัทที่ผลิตสมุดนักเรียน สมุดวาดเขียน สมุดจดบันทึกต่างๆ นานานะคะ ซึ่งสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงทำให้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะคะ ที่ประสบปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา ด้วยเหตุนี้บริษัทเองจึงได้มีการประสานกับมูลนิธิเด็กจัดทำโครงการ May We Help You สมุดเล่มนี้เพื่อน้อง ซึ่งความตั้งใจของโครงการนี้เนี่ยเราต้องการมอบทุนให้กับเด็ก โดยผ่านทางมูลนิธิเด็กนะคะ เด็กด้อยโอกาสพวกนี้ต้องการจะให้เขาได้มีเงินได้ไปสานฝันทำในสิ่งต่างๆ ที่เขา ฝันเอาไว้ อย่างเช่นแบบมีเรียนหรือว่าต้องการไปอุปกรณ์การศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของมูลนิธิเด็กที่ตั้งเมื่อปี 2522 เนี่ยนะคะ มี 2 โครงการ ก็คือโครงการบ้านทานตะวันจะทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ ซึ่งรับเด็กขาดสารอาหารมาฟื้นฟู นะคะ ส่วนโครงการที่ 2 คือโครงการหมู่บ้านเด็กนะคะ เราก็รับเด็กขึ้นมาจากเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา และเด็กด้อยโอกาสหลักต่างๆ เหล่านี้ได้รับการพัฒนาด้วย งบประมาณที่ได้เนี่ยได้จากการบริจาคทั่วไปในรูปของอาหารวันเกิดที่คนมีวันเกิดแล้วก็มาทำบุญนะคะ เลี้ยงอาหารเด็ก 2 อุปการะเด็กค่ะ ที่ทุกคนก็มาเห็นว่ารักเด็กคนนี้นะ ก็เลยส่งเข้ามาให้เด็กเรียนและเราก็จะรายงานความก้าวหน้าไปทุก 6 เดือนว่าเด็กคนนี้มีพัฒนาการอย่างไรบ้าง หรือว่าพัฒนาการ drop เพราะอะไรแล้วเราจะช่วยยังไง เราก็รายงานให้ทราบนะคะ กับบริจาคแบบทั่วไปที่มาถึงปุ๊บก็ ไม่เลี้ยงอาหารไม่อุปการะนะ เอามาเลยเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการบริจาคแบบทั่วไปค่ะ
วิธีการที่เราจะสมทบทุนนะคะ ก็จริงๆแล้วง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อสมุด 1 เล่มนะคะ สมุดแต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีอธิบายโครงการทางด้านหลังอยู่แล้วนะคะ ว่าซื้อเพียงซื้อสมุด 1 เล่มของทางบริษัทเนี่ยก็จะเท่ากับบริจาค 2.5 สตางค์ แล้วบริษัทก็จะสมทบทุนอีก 2.5 สตางค์รวมเป็นซื้อ 1 เล่มเนี่ยเท่ากับบริจาค 5 สตางค์ให้กับมูลนิธิเด็กค่ะ
ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆมูลนิธิเด็ก
เพื่อปันโอกาสสร้างอนาคต และเติมความฝันให้กับน้องๆ
ร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิเด็ก
เพียงซื้อสมุด mayflower 1 เล่มเท่ากับร่วมบริจาค 5 สตางค์
มาร่วมกันช่วยน้องๆนะครับ
มาช่วยน้องๆกันนะคะ
ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆจากมูลนิธิเด็กนะคะ โดยผ่านทางสมุด Mayflower ค่ะ